คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยฮานอย 2 ตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันพฤหัสบดีนะครับที่ 19 นะครับ เขียนผิดนะครับ 19 ไม่ใช่ 18นะ19 แล้วเนาะนะวันที่ 18 19 นะครับผมธันวาคมพศ 2567 นะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ แนวทางก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ เมื่อวานก็ให้เน้นรูดนะครับอยู่ที่ 0 กับ 5 นะครับ เข้าตั้งแต่เฉพาะกิจปกติแล้วก็ 3 หน่อย <laughs> VIP ไม่เข้านะครับ เข้า 3 หน่อยนะครับคือเฉพาะกิจปกติพิเศษนะครับ 3 หน่อย เด้งๆนะครับ ตัวเด่นตัวเจาะก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดี ก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรจากทางช่องนะครับแอดก็บวกสูตรออกไว้แล้วนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับ กับเลขเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูด 6 กับ 7 นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับ 6 จะมี 06 61 นะครับ 62 68สำหรับ 7 จะมี 07 71 73 แล้วก็ 74 นะครับ 3 ตัวเด่นนะครับ 8 6 7 7 6 4 0 7 1 นะครับ 1 6 3 3 6 1 แล้วก็ 4 5 6 สำหรับเบิ้ลก็จะมี 5 6 7 7 8 8 กันให้ 3 คู่นะครับสำหรับนี้ก็ขอขอบคุณ FC พี่น้องเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดตามเป็นกำลังใจแอดมินขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ